การเมืองในประเทศต่างๆเนี่ยนะครับ เขาก็ให้ความสำคัญกับการรักษาสัญญามากผู้นำที่ รักษาสัญญาไม่ได้นะครับอย่าว่าแค่ลาออกจากตำแหน่งหนึ่งแล้วไปรับเป็นรัฐมนตรีตำแหน่งหนึ่งเลยนะฮะอนาคตทางการเมืองเนี่ยมันจบลง แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงนะครับมันก็ ผมว่าประชาชนตัดสินใจได้ ว่าตกลงมันเป็นการรักษาสัญญาจริงๆหรือเปล่านะครับหรือว่าสุดท้ายนะครับคือเตรียมการไว้แล้วนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคแน่นอนอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีคือถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ ละครนะฮะ นี่วงการบันเทิงหรือวงการการเมืองกันแน่นะฮะดังนั้นต่อให้ลาออกอีก10 คน สุดท้ายรักษาสัญญาไม่ได้เนี่ยมันก็ คงไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนจะ สมหวังแน่นอนคนก็จะรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้น การเมืองพูดอะไรก็ได้อย่างเงี้ย ผมคิดว่าเราจะพาการเมืองถอยหลัง แล้วสุดท้าย เมื่อระบบการเมืองที่เรามีอยู่มันไม่มีคุณค่ามันก็เหมือนเป็นการ เซ็นเช็คเปล่าให้กับอำนาจมืดที่อาจจะเข้ามาในภายหลังได้ดังนั้นผมคิดว่าถ้ามองกันลึกๆมองกันยาวๆเนี่ยคำสัญญามีความสำคัญ การเมืองในประเทศต่างๆเนี่ยนะครับ เขาก็ให้ความสำคัญกับการรักษาสัญญามากผู้นำที่ รักษาสัญญาไม่ได้นะครับอย่าว่าแค่ลาออกจากตำแหน่งหนึ่งแล้วไปรับเป็นรัฐมนตรีตำแหน่งหนึ่งเลยนะฮะอนาคตทางการเมืองเนี่ยมันจบลง นะครับผมคิดว่า สังคมไทยนะครับเราก็ควรจะไปสู่จุดนั้นซึ่งพวกเราทุกคนต้องช่วยกัน
อย่างในเคสของคุณหมอชลน่านถึงแม้ว่าจะรับผิดชอบคำพูดโดยการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคแต่ยังคงไปรับตำแหน่ง ในโควต้าของพรรคเพื่อไทยไอเนี้ยมันจะแปลความหมายยังไงได้บ้างไหมคะ
คือจริงๆผมอยากจะรอ
ว่ามันเป็นพิธีกรรมเท่านั้นหรือเปล่า
ให้มันเสด็จน้ำจริงๆอะนะคือโอเคให้มันเห็นชัดเจนว่า ใครบ้างใครจะไปรู้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทีหลังก็ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงนะครับมันก็ ผมว่าประชาชนตัดสินใจได้ ว่าตกลงมันเป็นการรักษาสัญญาจริงๆหรือเปล่านะครับหรือว่าสุดท้ายนะครับคือเตรียมการไว้แล้วนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคแน่นอนอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีคือถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ ละครนะฮะ นี่วงการบันเทิงหรือวงการการเมืองกันแน่นะฮะ
มองว่าจะลดแรงกดดันทางสังคมได้ไหมครับการลาออกของคุณหมอ
ผมว่า ให้ผมประเมินสังคมเนี่ยมันก็คง พูดยากเนาะ แต่ว่าผมว่าสังคมก็คงจะให้น้ำหนักไปกับการ รักษาสัญญาที่นโยบายต่างๆที่พรรคเพื่อไทยได้สัญญาไว้นะครับดังนั้นต่อให้ลาออกอีก10 คน สุดท้ายรักษาสัญญาไม่ได้เนี่ยมันก็ คงไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนจะ สมหวังแน่นอนคนก็จะรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้น